เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครูจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการส่งงานใน Classroom นะครับ วิธีการนะครับ ครูขอเริ่มต้นนะครับ ตอนนี้ครูอยู่ในสถานะของผู้เรียนนะครับ เนื่องจากว่า ถ้าต้องอยู่ในสถานะผู้เรียนจึงจะเห็นหน้าจอในรูปแบบของผู้เรียนนะครับตอนนี้ครูขอเข้าไปที่นะครับ วิชานะครับ ในห้องเรียนนะครับ ที่ครู เข้าร่วมไปแล้วนะครับคลิกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับก็สามารถดูได้จากหน้า stream นะครับ ว่ามีงานอะไรใหม่ ขึ้นมาบ้างนะครับ มีงานใหม่ขึ้นมา หรือจะดูจากงานของชั้นเรียนก็ได้ ซึ่งในการดูงานของชั้นเรียนข้อดีคือ มันจะสามารถดูงานเก่านะครับ ที่เราอาจจะยังไม่ได้ทำก็ได้นะครับลองคลิกดูนะครับเห็นไหม นะครับตอนนี้เรื่องการเช็คชื่อนั้นผ่านมาแล้วนะครับ เราไม่สามารถเช็คชื่อได้แล้วนะครับแต่ว่างานเก่าๆก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็ให้คลิกงานนะครับงานใหม่งานที่1นั่นเองครับ ก็วิธีการคลิกก็คือดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ อย่าไปคลิกตรงนี้มันบางทีอาจไม่ขึ้นนะครับ คลิกตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็คลิกเข้าไป หลังจากที่เราเข้าไปแล้วก็จะมีรายละเอียดของงานอาจารย์ก็จะสั่งเอาไว้ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ที่ครูบอกว่าคลิปสัญลักษณ์นะอันนี้อาจจะเป็นเครื่อง PC นะครับเป็นเครื่อง PC แต่วันนี้ครูสาธิตในการใช้ในสมาร์ทโฟนนั่นเอง ดังนั้นนะครับ วิธีการนะครับ ให้สังเกตจากตรงนี้ครับตรงนี้นะ ที่เป็นลูกศรขึ้นตรงนี้ ให้เอานิ้วปัดขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นการ สร้างงานนะครับ แล้วก็มีการแนบไฟล์นะครับ หรือว่าแนบลิงก์เนี่ยส่ง จากตรงนี้นั่นเองนะครับ วิธีการก็คือกดบวกนะครับ กดบวกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกว่าเราจะส่งในรูปแบบไหนแนบ เป็นลิงก์นะ ที่ครูให้ส่งก็คือเป็นลิงก์นั่นเอง หรือแนบเป็นไฟล์ กรณีที่งานครั้งอื่นๆอาจจะเป็นรูปแบบของไฟล์ก็ทำการแนบในรูปแบบของไฟล์นะครับ ตอนนี้ครูขอ ส่งในรูปแบบของลิงก์นะครับ คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ Copy นะครับ Copy ลิงก์มาวางไว้ตรงนี้จำวิธีการ แชร์ข้อมูลได้ใช่ไหมครับใน Google Drive นั่นคือการเมื่อเรากดแชร์แล้วมันจะคัดลอกให้เรียบร้อย เราแค่มาวางไว้ตำแหน่งนี้เท่านั้นเอง นะครับ สมมติว่าครู copy แล้วนะเราวางไว้นะครับ อันนี้คือสมมตินะครับ ว่า สวัสดีครับ ได้ไหมได้แล้วนะ สมมติว่าวางไว้พอดีผมไม่ได้กรอบไว้ สมมติว่าวางไว้แล้วนะครับเรา copy วางไว้ นะปกติเราต้องคลิกขวาแล้วก็กดวางใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ครูขออนุญาตพิมพ์นะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับกดเพิ่ม นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการส่งด้วยนะครับ การส่งด้วย นะเดี๋ยวเราจะมาสังเกตกันว่าเราส่งไปแล้วหรือยังนะครับอันนี้กดส่งด้วยนะครับ กดส่ง นะครับมันจะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับส่งอีกครั้งการยืนยัน เมื่อกดส่งแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าส่งแล้วนี่ครับ มันจะเขียนคำว่าส่งแล้วครับอันนี้แน่นอน ส่งไปเรียบร้อยแต่ถ้ามันยังไม่เขียนคำว่าส่งให้กดส่งนะครับอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับกดส่งจนขึ้นคำว่าส่งแล้วตรงนี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับ นะแต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการแก้ไขหรืองานที่เราส่งมันผิด นะครับเราสามารถยกเลิกนะ การส่งได้จากตรงนี้นะครับเรากดได้เลยนะครับยกเลิกนะครับ เมื่อกดยกเลิกนะมันให้ confirm อีกครั้งหนึ่งก็คือกดยกเลิก อันนี้งานเราจะถูกยกเลิกแล้ว แล้วเราก็ทำการทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นะครับลิงก์อันนี้ถูกต้องไหมถ้าไม่ใช่เราก็เอาออกครับ กดขึ้นมานำออกไปเลยนะครับ เราก็นำออกก่อนถ้าไม่ใช่นะครับ แล้วเราก็ไปทำใหม่เริ่มต้นใหม่นั่นเองก็คือแนบ ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของส่วนที่เราต้องการแนบ นะครับ ลิงก์ แล้วก็ต่อไปครับ ทำการวางลิงก์ใช่ไหมครับ วางลิงก์ที่เรา copy นะหรือแชร์มานั่นเองนะครับวางลิงก์แล้วสมมตินะครับวางลิงก์แล้ว กดเพิ่ม ทำเครื่องหมายว่าเสร็จสิ้น นะครับตอนนี้ นะครับถ้ากดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นมาที่ส่งแล้วก็กดส่งครับ มันจะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราต้องส่งแล้วนะครับ เมื่อส่งเรียบร้อยก็สังเกตตรงนี้ครับว่าส่งแล้วนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นวิธีนะครับการส่งงานนั่นเองนะครับเดี๋ยวงานนะที่เราส่งเนี่ยมันจะขึ้นที่ ในห้องเรียนของครูเองนะครับว่าคุณส่งแล้วนั่นเองนะครับ ดูจากตรงนี้เป็นหลักนะครับโอเควันนี้นะครับหวังว่าน่าจะพอเข้าใจนะครับแล้วก็ทำกันได้นะครับสวัสดีนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ